สวัสดีค่ะ วันนี้มีขนมเฮลตี้มาฝากค่ะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ ก่อนอื่นเรานำเนยจืดนะคะ ออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องเราใช้ปริมาณสัก หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวง ให้มันนิ่มก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในชามผสมใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป สอง ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็จะใส่กลิ่นวานิลาเล็กน้อย ถ้าเป็นแบบเหลวก็ประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนทั้งหมดให้เข้ากันก่อนให้น้ำตาลทรายมันละลายก่อน แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง อันนี้มันเป็นไข่ไก่เบอร์เล็กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ตะกร้อตีให้มันแตกๆเลยค่ะต่อไปไปเตรียมของแห้งค่ะ อันนี้เป็นแป้งขนมปังอยู่ที่ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง จริงๆใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้นะคะ แล้วก็อัลมอนด์ผง หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง ผงฟูประมาณสัก หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้รอได้เลยนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา จากนั้นเราจะนำของแห้งไปเทใส่ในชามของเหลวค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วก็จะใส่เกล็ดมะพร้าวอบแห้งครึ่งถ้วยตวง แล้วเราก็ใส่เป็นอัลมอนด์สไลด์นะคะ ปริมาณก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะ อันนี้ก็ประมาณสัก หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง เป็นอัลมอนด์ที่เราสไลด์เองนะคะ ก็เลยหน้าตาแบบไม่ค่อยเหมือนที่เขาขายเท่าไหร่ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นเราไปเตรียมพิมพ์ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ไซส์ เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วรองด้วยกระดาษไขให้เราแบ่งส่วนผสมออกมานะคะ สักสองส่วนเหลือไว้หนึ่งส่วนเอาไว้โรยหน้านะคะ อันนี้เราใส่ไปสักสองส่วน จากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วถาดเลยค่ะแล้วเราก็จะเอาแยมแอปริคอทที่เราทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มาทาให้ทั่วๆแล้วก็เอาส่วนผสมที่เหลือนะคะ มาโรยลงไปค่ะ เป็นก้อนเล็กๆประมาณนี้โรยให้ทั่วๆเลยนะคะ สุดท้ายก็จะโรยอัลมอนด์สไลด์อีกรอบหนึ่งค่ะ จริงๆเปลี่ยนถั่วเป็นอย่างอื่นได้เลยนะคะ และให้เรานำเข้าเตาอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวแยมนะคะ มันก็จะแห้งๆนิดนึง แล้วก็ส่วนผสมที่เป็นพวกแป้งนะคะ ก็จะแบบกรอบๆหน่อยๆนะคะ พักไว้ให้เย็นก็ตัดเป็นชิ้น ค่อนข้างอร่อยนะคะ กลิ่นหอมหอมทั้งเกล็ดมะพร้าวอบแห้งแล้วก็อัลมอนด์ผงอะค่ะ รสชาติเขาจะเปรี้ยวนำนิดๆจากแยมแอปริคอทเนาะ แล้วก็จะตามด้วยความหวานเล็กน้อยนะคะ โดยรวมแล้วก็กลมกล่อมนะคะ ไม่ได้หวานมากจนเกินไป ถ้าใครไม่มีแยมแอปริคอทก็สามารถที่จะใช้แยมอย่างอื่นได้นะคะ ไม่ว่ากันแล้วแต่ชอบได้เลย ก็ลองไปทำดูนะคะ